สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านช่างนะคะ พบกันทุกวันพฤหัสและวันศุกร์เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ และอยู่กับดิฉันรัตนันสิริวลีสุนิธินะคะ และสำหรับช่องทางการรับชมนะคะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมทุกรายการของสถานีโทรทัศน์ newvision ผ่านจานรับสัญญาณ PSI O ทู ช่อง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ และสามารถรับชมผ่านทางเว็บไซต์นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท newvisionchanneltv ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของเสาคานสำเร็จรูปว่าจะมีความแตกต่างจากเสาคานแบบอื่นยังไงนะคะ และเช่นเคยค่ะ ดิฉันอยู่กับวิศวกรโยธาที่เชี่ยวชาญในเรื่องของบ้านและที่อยู่อาศัย อาจารย์สำเริงฤทธิ์พลิงค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะฮะ ก็วันนี้เรื่องเสาคานสำเร็จแต่อย่าลืมนะสามสิบมีนาใช่ไหมน้องพลอย
ใช่ค่ะ
สามสิบมีนา
วันที่ สามสิบมีนาคมนะคะ
ครับ
เราจะมีการอบรม
ครับ
ในเรื่องของบ้านโฟมกัน
ที่นี่นะฮะก็ติดต่อได้ที่เบอร์อะไรน้องพลอย
ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก แปด แปด ห้า หนึ่ง แปดห้าค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพอย้ำให้อีกครั้งหนึ่งเผื่อว่าจะจดไม่ทัน
อือฮึ
ศูนย์ แปด สอง หก แปด แปด ห้า หนึ่ง แปด ห้า
คือหลักสูตรที่มาอบรมท่านผู้ชมอย่างนี้ฮะหลักเป็นหลักสูตร advance นะเป็นหลักสูตรชั้นสูงเลยนะหมายถึงว่าปกติท่านเรียน
ค่ะ
ที่เดิมเนี่ยเป็นหลักสูตรเบื้องต้นก็คือว่าเรียนเฉพาะโฟมแผ่นเป็นหลักแต่ที่นี่โฟมเม็ดโฟมแผ่นโฟมที่สกัดพระพุทธรูปนะเราเราจะมีงานเนื่องจากว่าคุณสมภพที่เคยมาที่นี่ขณะนี้ไปทำพระพุทธรูปด้วยโฟมนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
องค์ใหญ่ที่สุดอาจจะเป็นในโลกก็ได้สูงเจ็ดสิบห้าเมตรนะฮะสูงเจ็ดสิบห้าเมตรนะครับสร้างที่ราชบุรีนะฮะ
อืม ค่ะ
ขณะนี้ผมกำลังดีไซน์ออกแบบเนี่ยโครงเหล็กให้ให้เสียบเสียดฟ้าเข้าไปเจ็ดสิบห้าเมตร
อืม
ถ้าเป็นน้ำหนักของคอนกรีตเนี่ยจะหนักหลายพันตัน แต่พอเป็นโฟมเนี่ยจะมีน้ำหนักน้อยมากแต่เคลือบทองคำเหมือนเดิมนะครับในที่สุดก็ทำได้ก็จะมาโชว์ในวันที่สามสิบนี่แหละครับวิทยากรมีห้าคนนะฮะปกติการอบรมด้วยโฟมเนี่ยมีวิทยากรคนเดียวคือผมอาจจะมีคุณไพโรจน์มาแจมตอนท้ายแต่นี่คุณไพโรจน์มาด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
วิทยากรทั้งหมดห้าคนจากโฟมแผ่นโฟมเม็ดโฟม ที่ปะด้วยเหล็กแล้วก็เป็นแผ่นโฟมเป็นการก่อสร้างบ้านด้วยโฟมขั้นสูงนะฮะ
อืม ค่ะ
ขั้นสูงเลยนะครับท่านมาหนึ่งวันเต็มนะครับมีวุฒิบัตรมีซีดีมีหนังสือมี coffee break พร้อม
มีอาหารกลางวันมีพักของว่าง
กันครับ ครับมาที่นี่เที่ยวไม่ต้องออกไปไหนนะเหมือนนักเรียนเลย
อาจารย์คะแล้วถ้าคนที่
ครับ
ไม่มีความรู้หรือว่าต้องมีความรู้เกี่ยวกับด้านการก่อสร้างแค่ไหนถึงจะเข้าอบรมได้
ครับ คนที่มาคือมีตัวและหัวใจพอน้องพลอยมีป่ะ
มีครบค่ะอาจารย์
อบรมได้เลยนะครับคือที่มาไม่ต้องมีพื้นความรู้เพราะว่า จากการอบรมที่แล้วก็คือจะเห็นเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูท่านเจ้าวาดท่านหนึ่งนะมาอบรมนะฮะคราวนี้ท่านสร้างกุฏิท่านเกือบเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
คนที่อบรมมาเป็นนายแพทย์เป็นสัตวแพทย์ทุกคนนะฮะเป็นทหารปลดเกษียณท่านนายพลอะไรเงี้ยนะนั้นแบบว่า
ค่ะ
เยอะมากต้องไม่ไม่ต้องมีพื้นความรู้เพราะโฟมนั้นสามารถขึ้นรูปอะไรก็ได้นะครับตามใจปรารถนาของท่านเราสร้างได้เลยอย่างเช่นหลวงพ่อพระอาจารย์มาเรียนเนี่ยอยากได้เป็นกุฏิไงเพื่อให้เย็นไง
อืม ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะเห็นว่ากุฏิท่านมุงหลังคาแล้วนะครับท่านมาเรียนเอง นะมาเรียนเป็นนักเรียนเหมือนเราเลยนะฮะมาเรียนเป็นเจ้าวาดวัดป่าสร้างเกือบเสร็จแล้วนะครับที่ปราจีนบุรีอย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างฉะนั้นคนมาเรียนไม่ต้องมีพื้นความรู้อะไรเลยครับอยากเรียนมาได้
ค่ะ ค่ะก็ในวันที่
ครับ
สามสิบมีนาคม
สามสิบมีนาครับ
ซอยอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะหรือว่าถ้ามีข้อมูลที่ต้องการสอบถาม
อ่าครับ
หรืออยากว่าจะสำรอง
เก้า
ที่นั่งก็โทรเข้ามาได้นะคะ
ครับ
ศูนย์ แปด สองหก
ครับ
แปด แปด ห้า หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ แปด สอง หก แปด แปด ห้า หนึ่ง แปด ห้า
หรือจะวันที่ยี่สิบสามเนี่ยเจอกับผมอยู่ที่นวมินทร์แปดสิบห้าเลยใช่ไหม
ค่ะ
ต่อจากนั้นเดี๋ยวมาอบรมที่นี่ต่อได้เลยเพราะเป็นหลักสูตรที่ก้าวหน้ากว่าเดิมนะครับเป็นหลักสูตรขั้นสูงนะฮะอีกขั้นหนึ่งเรียกว่าหลักสูตร
อืม ค่ะ
advance ครับนะฮะ อ่ะ
ค่ะแล้วสำหรับวันนี้ที่เราจะคุยกันในเรื่องของเสาคานสำเร็จรูป
มาดู ครับ ครับ ก็คือตอนนี้ปกติบ้านโดยทั่วไปจะหล่อในที่นะฮะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูรูปเลยเดี๋ยวนี้มีระบบสำเร็จรูปอยู่ในเมืองไทยนะฮะวัสดุต่างๆมีมากมายนะหลายชนิดนะครับเป็นแบบสำเร็จรูปหรือเราเรียกว่าบ้านน็อกดาวน์เดี๋ยวดูรูปนะครับดูรูปในนี้เลยท่านจะเห็นว่าบ้านเหล่านี้ปกติถ้าสร้างด้วยการเทเนี่ยชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมีประมาณเกือบสองร้อยชิ้นเนี่ยใช้เวลาเหยียบๆสามเดือนเลยนะแต่อย่างนี้ใช้เวลาติดตั้งประมาณประมาณผมเชื่อว่าประมาณสักสิบสองวันก็เสร็จแล้วนะครับนี่ครับ
ค่ะ อื ม ต่างกันเยอะเลยนะคะ
เนี่ยเห็นไหมน้องพลอยนี่คือรูปเนี่ยมันมาเป็นชิ้นนะฮะเป็นคานแล้วก็มีเสากระโดงที่ตั้งๆอยู่นะฮะ
ค่ะ
อนาคตวัสดุเหล่านี้จะมีมากขึ้นนะครับแบบ
มาเป็นชิ้นแล้วเอามาประกอบกัน
ใช่ นี่ครับมาประกอบกันนี่ให้ดูนะฮะทั้งหมดเนี่ยประมาณสิบสี่วันเสร็จแล้วแต่ถ้าหล่อเองเป็นไงประมาณเหยียบๆสามเดือน
อืม ค่ะ
เผลอๆหล่อที่ชั้นบนเนี่ยเบี่ยวเบี่ยวบูดบูดเผลอๆเหล็กก็ไม่มีไม่ครบอะไรเงี้ยนะครับ นั้นอนาคตวัสดุที่อยู่ในแวดวงการก่อสร้างจะสำเร็จรูปมากขึ้นสวยมากขึ้นนะ
ค่ะ แล้วก็จะประหยัดเวลามากขึ้นด้วย
งั้นเทค ประหยัดเวลาครับประหยัดเวลาเพราะว่าค่าแรงแพงขึ้นมากนะครับนะฮะงั้นทั้งหมดนี้คือระบบเสาคานสำเร็จรูปเสร็จแล้วมันจะสำเร็จเป็นบ้านเนี่ยในพื้นสำเร็จรูปอยู่แล้วนะครับมีขายท้องตลาดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
งั้นหลายคนบอกว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้มันแข็งแรงหรือเปล่านะทั้งหมดนี้เป็นความแข็งแรงตามมาตรฐานทางวิศวกรรมเดียวกันนะครับนะเพียงแต่ว่าเอาไอ้ที่มันทำยากๆเนี่ยไปไว้ทำที่โรงงานจ้ะ
อืม ค่ะ
งั้นเทคโนโลยีเหล่านี้นะฮะไม่ว่าวัสดุก่อสร้างอะไรพวกนี้เดี๋ยวนี้ทำระบบแห้งเป็นส่วนใหญ่แล้วอย่างนี้เราเรียกกันว่าน็อกดาวน์นะน็อกดาวน์ก็คือจะเห็นว่าไม่มีไม้สักชิ้นหนึ่งนะฮะ
อืม ค่ะ
ไม่เป็นปัญหาต่อปลวกนะที่เห็นในรูปนะฮะเนี่ยครับ ไม่มีไม้เลย ปกติถ้าการก่อสร้างโดยไปเห็นมีไม้เพียบเลยนะอยู่ใต้ถุนนั้นถ้าไม่มีไม้อยู่ใต้ถุนปลวกมันได้ไม่มากินนะปลวกมากินไม้นะครับนะเนี่ยเสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้โล่งๆนะเป็นโครงขึ้นมาอย่างนี้ประมาณสิบสี่วันเสร็จแล้วเห็นนะฮะ
เป็นโครงขึ้นมา
แต่เพียงแต่ว่าถ้าท่านบ้านสำเร็จรูปสมมุติน้องพลอยจะสร้างด้วยระบบนี้
ค่ะ
ต้องเก็บตังค์ไว้ให้เร็วเพราะงวดมันเร็ว งวดงานเร็วแป๊บแป๊บเบิกเบิกแป๊บเบิกเพราะบ้านจะเสร็จเร็วนะครับนะโดยทั่วไปอันนี้ที่เห็นนี่ยังหนักนะครับยังมีบ้านอีกหลายชนิดที่ทำได้เบากว่านี้นะครับ
อ๋อ อาจารย์ข้อดีของเสาคานสำเร็จรูปคือประหยัดเวลาเหรอคะ
คือ ประหยัดประหยัดเวลารักษาสิ่งแวดล้อมเพราะว่าไม่ไม่ต้องมีระบบเปียกมากไง
อืม
ระบบอะไรก็ตามในอนาคตท่านจะเห็นเมื่อ เอ อี ซี เข้ามาเนี่ยนะระบบ dry process จะเข้ามามากนะคืออันนี้เบอร์หนึ่งปะเบอร์สองแปะเบอร์สามทับเสร็จแล้วถ้าเกิดเราต้องมานั่งฉาบมานั่งทำอะไรเงี้ยระบบเปียกเนี่ยไม่ดีนะครับในอนาคตจะเป็นระบบแห้ง
อืม แต่เราก็ต้องมีการขนย้ายมาใช่ไหม
อ่ามีมีครับมีมีการขนย้ายแต่ว่าด้วยเครนจะเห็นว่าเครนในนี้ตัวเล็กนิดเดียวนะเป็นเครนที่เข้าไปยุคแล้วนะเครนตัวนี้ไม่ใช่เป็นเครนยี่สิบห้าตันนะฮะแต่จะเห็นว่าเครนตัวนี้ห้อยอยู่เนี่ยเล็กนิดเดียวนะเขาเรียกว่าเสากระโดงมากกว่าเนี่ยให้ดูนะเสากระโดงตัวนี้เนี่ยนะครับที่ตั้งเนี่ยเหมือนกับเสาอากาศโทรทัศน์เท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หิ้ว วิธีหลักการของเขาคือน้ำหนักต่อชิ้นไม่ให้หนักเกินห้าร้อยกิโล ไม่ให้เกินห้าร้อยกิโลนะฮะ นะท่านดูภาพเดี๋ยวผมจะ เลื่อนช้าๆทั้งหมดนี้ประมาณประมาณร้อยชิ้น ร้อยชิ้นปกติถ้าหล่อเองก็ประมาณเหยียบเหยียบสามเดือนแต่ถ้าเกิดทำอย่างนี้ประมาณสิบสี่วันเสร็จแล้วนะแต่หลังจากนั้นก็ก่ออิฐฉาบปูนเหมือนเดิมนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
ท่านผู้ชมโทรเข้ามาพูดได้ว่ามันแข็งแรงจริงไหม มันทำจากคอนกรีตมันทำจากคอนกรีตปกตินะ
อาจารย์คะแล้วถ้าพูดในเรื่องของค่าใช้จ่าย
ครับ
มีความแตกต่างกันไหม
คือวิธีนี้โดยภาพรวมจะถูกกว่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่าแรงด้วยความเร็วด้วยวิธี
อืม
dry process นะครับนะแล้วก็วิธีคุณภาพท่านยังสงสัยเราคิดว่าหล่อในที่เนี่ยดีไม่ใช่หล่อในที่ไม่ดีนะครับหล่อในที่เนี่ยดีเพราะเป็นวิถีแบบไทยๆแบบเดิม
ค่ะ ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้มีระบบแบบนี้นะฮะ ประมาณ สามสิบ ระบบในประเทศไทยนะมีทั้งไทยและต่างประเทศนำเข้ามานะครับอนาคตจะมีมากขึ้นโดยซ้ำน้องพลอย
อืม ค่ะ
อนาคตอาจจะไม่ใช้เครนใช้คนพอแล้วเพราะว่าเครนก็แพงนะครับแล้วเครนเนี่ยบางซอยเนี่ยเข้าไม่ได้
ค่ะ
สมมติไปสร้างแถวห้วยขวางเนี่ยเครนยี่สิบห้าตันเนี่ยวิ่งเข้าคับซอยแล้ว ก็อาจจะเป็นใช้คนวัสดุเหล่านี้จะเบาขึ้นนะฮะถึงแม้วันนี้ท่านยังไม่เห็นแต่มาแล้วนะครับมาตามชายแดนเราเยอะแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
อนาคตทะลักเข้ามากรุงเทพเมื่อไหร่เมื่ออีกสามปีข้างหน้าวัสดุก่อสร้างเหล่านี้จะมีมากขึ้นอยู่แล้วครับนะฮะ
อย่างนี้ก็ต้องมีการวางแผนก่อนเพราะว่าบ้านแล้วก็พื้นที่ของแต่ละบ้าน
ใช่ ใช่ครับ อืม
มีขนาดไม่เท่ากันใช่ไหมคะ
ไม่เท่ากันนะอย่าง
ต้องมีการวางแผนว่าจะเอากี่เส้นเอากี่ขนาดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
อ่าคือปกติเราเราสมมติสถาปนิกจะเซตแบบบ้านตามรูปที่เห็นเนี่ยบ้านหลังนี้ประมาณสองร้อยกว่าตารางเมตรนะฮะ
ค่ะ
ราคาเหยียบเหยียบสามล้านบาท คือค่ากระดูกที่น้องพลอยและท่านผู้ชมเห็นเนี่ยมูลค่านิดเดียวแหละที่เห็นเนี่ยเป็นกระดูกนะคือกระดูกของบ้านคือเสาคานพื้นนิดเดียวนะฮะ
ค่ะ
บ้านตารางเมตรละหมื่นแปดเนี่ยเป็นค่าพวกนี้ประมาณ ห้าพัน เท่านั้นนะ หมื่นกว่าบาทนี่เป็นเรื่องพวกผิวหนังกระดูกหลังคากระเบื้องสุขภัณฑ์ปาเก้พวกนี้นะฮะ
ค่ะ
เนี่ยท่านเห็นกระดูกเนี่ยมูลค่านิดเดียวฉะนั้นเวลาปูนทรายหินขึ้นราคาท่านอย่าวิตก เพราะที่เห็นนี่มีนิดเดียวไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่านะฮะ
ค่ะ
อย่าไปเททางเท้ารอบบ้านพอปูนขึ้นตกใจไม่ต้องไปตกใจมันนิดเดียว
บางทีเหมือนวางแผนเอาไว้พอปูนขึ้นโอ๊ยไม่ทำดีกว่าแต่ความจริงมีผลนิดเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ นิดเดียวครับพอน้องพลอยสมมติไปเจอผ้าม่านสวยๆใช่ไหมเจ๋งเป้งเลยซัดเข้าไปสี่ห้าหมื่นบาทอะไรเงี้ยเราไม่ค่อยเสียดายแต่เผอิญเสาเข็ม
ค่ะ
มันอยู่ใต้ล่างเรามองไม่ค่อยเห็นไง
ค่ะ
มาดูรูปนี้ก็ได้ตอนนี้ปูพื้นละ บ้านสำเร็จรูปนั้นก็ปูด้วยพื้นสำเร็จรูปส่วนใหญ่พื้นสำเร็จรูปที่เห็นเนี่ย เราปูได้ทั้งบ้านธรรมดาและบ้านสำเร็จรูปนะ
ค่ะ
ท่านดูในในรูปนี้จะเห็นว่าพื้นสำเร็จรูปนั้นปูในขณะที่ชิ้นส่วนขึ้นแล้วมองไม่เห็นละ นะเดี๋ยวให้ตัดดูที่รูปนะฮะ ตัดไปที่รูปเลยแล้วก็จะอ่าเนี่ยอันนี้เป็นพื้นสำเร็จรูป
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็เทปูนปกติไปนะฮะเนี่ยครับ พื้นสำเร็จรูปนั้นอย่างนี้เขาเรียกว่า slab on beam นะฮะ บ้านได้ไม่ทรุดตัว ส่วน
อืม
พื้นที่ทรุดตัวก็คือพื้นที่อยู่บนดินเช่นพื้นทางเท้าพื้นลานจอดรถนะแล้วก็พื้นลานซักล้างหลังบ้านเนี่ยเป็น
ค่ะ
slab on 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 ดินนะ on ดินหรือหรือ
ค่ะ
on ground นั่นเองนะครับอย่างที่เห็นนี่คือเรียกว่า on beam บ้านไม่ต้องทรุดน้ำท่วมไม่ต้องกลัวนะครับนะนะพวกนี้เสาเข็มนี่ยาวพอนะครับเนี่ย
อืม ค่ะ เดี๋ยวเบรกหน้าเดี๋ยวเรามาคุยในเรื่องนี้กันต่อนะคะและสำหรับท่านผู้ชมค่ะที่อยากจะโทรเข้ามาพูดคุยกันนะคะในเรื่องของเสาและคานหรือว่า
ได้ ครับ เดี๋ยวก่อน ครับ
เรื่องอื่นๆภายในบ้านนะคะก็เตรียมจดเบอร์แล้วก็เตรียมยกหูโทรศัพท์โทรเข้ามาได้ในช่วงหน้านะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะสำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ